สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพังนำโชค family อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พาแม่ๆมาอัปเดต น้องธันวากับคุณปู่แก้วนิลนะคะ น้องก็มากักตัวอยู่หลายวันแล้วนะคะ จะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ คุณปู่ของเราก็อายุเจ็ดสิบ กว่าแล้วนะคะ กับน้องธันวาอายุสามปีค่ะ ก็เป็นความบังเอิญมากๆนะคะ ที่ เป็นความบังเอิญที่ว่า จากภูเก็ต มาอยู่กักตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีมาอีกสองเชือกนะคะ มาพร้อมกันค่ะ สาวไดมอนด์นะคะ สาวน้อยไดมอนด์นะคะ ก็มาด้วยนะคะ ก็อยู่ตรงโน้นนะคะ สองเชือกค่ะ รวมอยู่ตรงนี้ก็เป็นสี่เชือกนะคะ ก็มาอยู่ใกล้ๆนำโชคนะคะ ซึ่งนำโชคของเราก็อยู่อีกฟากถนนนะคะ ตรงนี้คุณปู่แก้วนิลกับน้องธันวาก็ มากักตัวอยู่ นะคะ คุณปู่ของเราก็ อายุเยอะแล้วนะคะ คุณปู่กับหลานก็มาอยู่ตรงนี้ หลายวันแล้วค่ะ ก็มีสาวน้อยไดมอนด์นะคะ ตรงนู้นแล้วก็คุณยายนะคะ เชือกหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นนะคะ น้องธันวานะคะ น่ารักมากเลยค่ะ คุณปู่ของเราก็ แก่แล้วนะคะ ตาก็ฝ้าฟางนะคะ มี มีขี้ตาน้ำตาไหลนะคะ ก็ธรรมดานะคะ อายุก็เยอะแล้วนะคะ ส่วนน้องธันวาน้องก็ร่าเริงตามนิสัยนะคะ ก็อยู่กับกับคุณลุงนะคะ คุณลุงทิพย์นะคะ คุณปู่ก็ เหมือนคนชรานะคะ ตามกาลเวลาค่ะ เจ็ดสิบ สองปีนะคะ น้องธันวาก็สามปียังวัยรุ่นยังเด็กน่ารักมากเลยค่ะ ไปดูอีกเชือกนะคะ สาวน้อยไดมอนด์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่พ่อควานเข้ามากักตัวนะคะ เป็นที่อยู่ของพ่อควานที่มากักตัว กว่าจะถึงสิบสี่วันนะคะ กำลังทำกับข้าว มีปลาดุกย่างกับผักต้ม เชือกนี้ก็ชื่อสาวน้อยไดมอนด์นะคะ ส่วนอีกเชือกนู้นก็ผูกไว้อยู่ตรงนู้นนะคะ สาวน้อยไดมอนด์นะคะ อายุเก้าปีค่ะ ก็มากักตัวพร้อม น้องธันวากับคุณปู่แก้วนิลนะคะ มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย คุณปู่ของเรานะคะกำลังกินต้นกล้วยค่ะ คุณปู่กับหลานนะคะ ดูคุณปู่ของเรานะคะ ตาจะไม่เปิดแล้วนะคะ เหมือนตาแกจะเสียแล้วนะคะเนี่ย กินต้นกล้วยนะคะ วันนี้แม่ควานก็มาให้กำลังใจคุณปู่ กับน้องธันวานะคะ ก็มีสาวน้อยไดมอนด์อีก สองเชือกนะคะที่มากักตัว ก็อยู่ใกล้ๆกับน้ำโชคนะคะ น้ำโชคก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงบ้านหลังนู้น ส่วนน้องก็ผูกไว้อยู่ตรงนี้นะคะ แม่ๆท่านใดที่อยากสนับสนุน อาหารช้างยังไงก็ เดี๋ยวแม่ควานจะทำการไลฟ์สด อีก สองสามวันนะคะ ฝากคุณปู่แก้วนิลกับน้องธันวาด้วยนะคะ ตกงานมาจากภูเก็ตนะคะ ส่วนน้องสาวไดมอนด์ ก็ตกงานมาจากพัทยาค่ะ มาเจอกันตรงนี้โดยไม่ได้นัดหมายนะคะ เป็นพี่เป็นน้องแต่อยู่คนละที่นะคะ คุณปู่ของเราก็ยืนกินต้นกล้วยนะคะ ค่อยๆเคี้ยว น้องธันวาก็น่ารักนะคะ เป็นวัยกำลังซนนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพังนำโชค family ด้วยนะคะ น้องเป็นช่องเล็กๆนะคะ ยังไม่มีคนติดตามเยอะ ให้กำลังใจพ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังแม่ควานก็จะมาอัปเดต คุณปู่แก้วนิลกับน้องธันวาอีกนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ